โค้ชเตี้ยตอบชัดอนาคตแข้งชลบุรี ปีหน้าผลงานไม่เปรี้ยงไปแน่ โค้ชเตี้ยสะสมพบประเสริฐ กุนซือใหญ่ชลบุรี FC เผยชัดภูมิใจในตัวนักเตะของทีมทุกคน เด็กชุดนี้อนาคตไกล หากได้รับการสนับสนุนที่ดี ส่วนซีซั่นหน้าจะขอทำผลงานให้ดีขึ้น หากไม่เป็นไปตามเป้า คงต้องพิจารณาตัวเองอย่างแน่นอน ภายหลังจากจบเกมนัดชิงฟุตบอลถ้วยช้าง FA คัพ 2020-2021 ที่ฉลามชลชลบุรี FC แพ้จุดโทษสิงห์เชียงรายยูไนเต็ด 3-4 สกอร์รวมแพ้ 4-5 ชวดแชมป์ไปอย่างน่าเสียดาย โดยทางด้านโค้ชเตี้ยสะสมพบประเสริฐ กุนซือใหญ่ชลบุรี FC ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ว่า เราคงไม่มีการปรับทัพอะไรแล้ว ผมบอกแล้วว่าชลบุรี FC ไม่มีเงิน เราต้องแฮปปี้กับผลผลิตที่มีตอนนี้ อย่างทีมนี้รวมกัน เอาเฉพาะเด็กเยาวชนที่ขึ้นมารวมกันยังไม่ถึง 100,000 บาทเลย แล้วมาเล่นกับฟุตบอลระดับหลักล้านแบบนี้ มันไม่มีอะไรแล้ว ยิ่งพูดไปเดี๋ยวน้ำตาจะไหล ดังนั้นโครงสร้างยังคงอยู่ ตราบใดที่ผู้บริหารทีม ทั้งคุณวิทยาคุณปื้ม คุณอนบสิงโตทอง เงินยังไม่หมด แล้วไม่ขายออก ผมเชื่อว่าทีมชุดนี้มีอนาคต และผมเชื่อว่าเราจะกลับมาในความภาคภูมิใจของชาวชลบุรี ในวันนี้ขณะที่ผมพูด ผมยังขนลุกเลย เพราะผมไม่เชื่อกับตาว่านักเตะชลบุรีชุดนี้จะสู้กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ด จะสู้กับสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดได้ ผมไม่เคยเห็นเด็กชุดนี้มีอนาคตอย่างแน่นอน อาจจะต้องขอสปอนเซอร์เครื่องดื่มบำรุงกำลังให้เด็ก เพื่อให้เด็กแข็งแรง ผมขอแสดงความยินดีกับสิงห์เชียงรายยูไนเต็ด และขอโทษแฟนบอลชลบุรี FC ผมมีแต่ความภาคภูมิใจกับเด็กชุดนี้ และจะขอยืนหยัดกับเขาอีกหนึ่งฤดูกาล คงจะไม่มานั่งด่าว่าฟอร์มไม่ดีอะไร และเชื่อว่าเด็กจะทำได้ดีกว่านี้แน่นอน โดยโค้ชเตี้ยยังได้เผยอีกว่า ผมขอโทษแฟนบอลชลบุรี FC ที่ไม่สามารถเอาแชมป์ได้ และในลีกก็โซซัดโซเซเหมือนกัน ขอน้อมรับคำวิจารณ์ ปีหน้าผมบอกแล้วว่าคงจะวางแผนกันแล้ว ว่าถ้ามันไม่ดี ผมไม่น่าจะอยู่ เพราะชลบุรี FC มีนักเตะที่มีความสามารถอยู่แล้ว ถ้าเราเติมจุดที่เราขาดได้จริงๆ ชลบุรีจะกลับมายืนได้อย่างสง่าแน่นอน